ตัดตัดตัดตีด โอเค แล้วเบน23นั้น ก็ได้เห็นเบนเทนทาวซันที่อยู่ด้านบนกำลังจะลงมา เบนเทนทาวซันนั้นจึงได้จะแปลงร่าง แล้วเมื่อเบนเทนทาวซันนั้นกำลังได้เลือกตัวอยู่นั้นเบนเทนทาวซันก็ได้แปลงร่าง เป็นโฟอาร์มที่ผสมกับฮิวมังกาซอเบน23เมื่อเห็นอย่างนั้นก็กำลังจะแปลงร่างเข้าไปสู้ แล้วเมื่อเบน23นั้นได้เห็นโฟมังกาซอก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร เบน23นั้นจึงจะแปลงร่างไปสู้ เบน23นั้นได้เลือกแปลงร่างเป็นสวอปไฟเออร์ที่เป็นตัวสีฟ้าของเบน23อะนะ เบน23จึงได้โกง จึงทำให้ สติงโอ้ จึงทำให้ อะไรครับมันวิ่งหนีไปแล้วครับผม แล้วตอนนี้ มีคนเสียเปรียบเลย ไดมอนด์สโตนก็ได้ออกมา และตอนนี้เบน23นั้นก็วิ่งหนีรัวๆเลยจึงทำให้เบน23นั้นต้องงัดคอกเวิร์กออกมา แต่คอกเวิร์กของเบน23นั้นเบน23ก็ใช้ไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ จึงทำให้เบน23นั้นจึงต้องวาร์ปหนีไป ซึ่ง เบนเทนทาวซันของภาคออมนิเวอร์สนั้นก็มองไม่เห็นพวกมัน จึงทำให้เบน23รอดไปได้ณวันวันหนึ่งเบนเทน นั้นก็ได้เดินมาดูว่าตรงนี้มันมีอะไร ซึ่งก็ได้เห็นอัลบิโดนั้นกำลังป่วนชาวเมืองอยู่ เบนนั้นก็ได้แปลงร่างเป็น เอ็กซ์ซาราเลสส่วนอัลบิโดนั้นก็ได้แปลงร่างเป็น เอ็กโคเอ็กโค ส่วนเบนนั้นก็ได้ทำการจะทำให้เอ็กโคนั้นจะตายให้ได้แต่เอ็กโคนั้นก็ดันโหดเกินไปฮะจึงทำให้เบนนั้นเกือบจะตาย แต่ว่าเบนนั้นก็ไม่ยอมแค่นั้นหรอกครับจึงได้ทำการหมุนรอบตัวเองจึงเป็นพายุทอร์นาโด ส่วนตอนนี้เบนนั้นก็กำลังได้เปรียบเลยครับ แต่ว่าเอ็กโคนั้นก็ยังไม่ยอมครับ นับจากนั้นเบนนั้นก็ได้ โดนแล้วครับจึงเอ็กโคนั้นก็กำลังจะเปลี่ยนร่างเป็นอัลติเมทฮะส่วนเบนนั้นก็กำลังจะเปลี่ยนร่างเป็นฮีสปาร์ ซึ่งมันยังจะหวะไม่ได้ทั้งสองคนนี้จึงเบนนั้นจึงได้เปลี่ยนร่างเป็นฮีสบาร์ส่วนเอ็กโคนั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นอัลติเมทเอ็กโคเอ็กโค ส่วนเบนตอนนี้เบนนั้นก็ได้เผาเอ็กโคจนทำให้เอ็กโคนั้นต้องงัดไม้เด็ดในการ ผลักออกมา แต่ว่า มันก็ยังเสร็จเอ็กโคอยู่ดี แต่ถึงแม้เอ็กโคนั้นจะได้เปรียบ แต่ว่าเอ็กโคนั้นก็ไม่สามารถที่จะบินได้เพราะเอ็กโคนั้นบินไม่เป็น แต่ว่าตอนนี้ฮีสบาร์นั้นบินเป็น จึงทำให้ฮีสบาร์นั้นสามารถโกงได้ครับ แต่ว่าเอ็กโคเนี่ยมันสามารถปล่อยลำแสงจึงทำให้ตายได้ฮะแล้วอยู่ๆอัลบิโดนั้นก็ชะงักไปแล้วก็ยืนนิ่งไปค้างเฉยเลยครับ และจากนั้นฮีสบาร์นั้นก็ เลยฉวยโอกาสจึงเผาเอ็กโคเลย ซึ่งมันนั้นก็ส่งผลให้เอ็กโคนั้นเริ่มจะไหม้แล้วก็ร้อนแล้วก็กำลังจะตาย ส่วนตอนนี้นั้นเอ็กโคนั้นกำลังเสียเปรียบอย่างมาก เบนนั้นจึงได้เผาเอ็กโค และจากนั้น เบนนั้นก็ได้ตีเอ็กโคแต่เอ็กโคนั้นก็สามารถขยับมาได้แต่ก็ยืนนิ่งไปอีกรอบหนึ่ง เป็นอะไรไม่รู้ครับอยู่ๆอัลบิโดนั้นก็รู้สึกหยุดชะงักไม่สามารถขยับตัวได้เป็นเพราะว่าไฟของฮีสบาร์นั้นได้ไปดักที่ขาของเขา ซึ่งมันส่งผลให้ขาของเขานั้นขยับตัวไม่ได้เลย แต่มันก็ได้หายแล้วเอฟเฟกต์ประกายนั้นมันได้หายไป แต่ว่าเบนนั้นก็ส่งไฟไปล็อกขาเอ็กโคใหม่ จึงทำให้เอ็กโคหยุดนิ่งอีกแล้ว ซึ่งฮีสบาร์คราวนี้ก็โกงเลยสิครับฮีสบาร์ก็เลยฉวยโอกาสนี้ฆ่าทิ้งซะเลยแต่ว่าเอ็กโคนั้นถึงจะยืนนิ่งแต่ก็ใช้ skill ได้ฮะ แต่ว่าอยู่ๆเอ็กโคนั้นก็นิ่งแบบไม่ทำอะไรเลยฮะ นิ่งแบบไม่ทำอะไรเลยจึงทำให้ฮีสบาร์นั้นได้โอกาสนี้จึงได้ทำให้เอ็กโคนั้น ตามที่เห็นนั่นแหละครับ เอ็กโคนั้นโดน เรียบร้อยฮะ ถึงเอ็กโคจะถึกแต่ว่าทั้งสองคนนั้นก็ได้หมดเวลาก่อน จึงทำให้ อัลบิโดนั้นได้หนีไปได้ แล้วฉาก เบนนั้นก็ได้ตามไป แล้วเรื่องก็ได้จบลงแต่เพียง